เลยค่ะกับด็อกเตอร์คนใหม่จ้า
เย
สำห้รับขวัญ อุษามณีอุ๊ย
ว้าว
เรียกแบบนี้ไม่ได้แล้วต้องเรียกว่าด็อกเตอร์ขวัญ
ค่ะ ด็อกเตอร์
อุษามณีจ้า
เออ สม
โอ้โฮ
เพราะว่าล่าสุดชีขวัญ
มง นี่
อุษามณีเนี่ยเขาจบ
นี่ไปบูมมาด้วย
ด็อกเตอร์จากคณะรัฐศาสตร์มหาวิทยาลัยกรุงเทพธนบุรีคุณผู้ชม
ว้าว
เมื่อวานนี้นี่เลยค่ะสาวขวัญยิ้มแฉ่งมาให้พี่ๆสื่อมวลชนสัมภาษณ์ถึงความสำเร็จในครั้งนี้
ค่ะ
บางช่วงบางตอนนะสาวขวัญเขาซึ้งใจถึงกับน้ำตาคลอที่ทำตามความฝันของพ่อให้เป็นจริงได้
เนาะ
อืม
แต่ว่าด็อกเตอร์ขวัญเขายืนยันนะคะว่าถึงแม้ว่าหนูจะเป็นด็อกเตอร์แล้วแต่หนูเนี่ยก็ยังทำงานละครทำงานในวงการบันเทิงเหมือนเดิมนะ
อืม
ส่วนโอกาสจะเข้าสู่วงการการเมืองอันเนี้ยก็ให้เป็นเรื่องของอนาคตต่อไปก็แล้วกัน
ค่ะ
งานนี้นะคะสาวขวัญไม่พลาดสร้างตำนานบทใหม่อีกแล้วค่ะคือเมื่อก่อนจำได้ไหมขวัญเนี่ยเขาจะพูดว่าขวัญรักโรงเรียน
เออ
แต่พอคว้าด็อกเตอร์มาได้ขวัญบอกเลยค่ะว่าขวัญรักการเรียนและรักมหาวิทยาลัยค่ะ
อา เลิ
นี
มีใหม่มาแล้วนะ
่
ศ
แม่จดและจำด้วย
ดีดีดี
ค่ะ
อีกเรื่องที่ชวนฮาเหลือเกินก็คือวันรับปริญญาของลูกสาวสาวขวัญ อุษามณีแต่แม่ของชีขวัญหลับเพลินค่ะ
อ้าวแม
ฮะ
ก็เลยไม่ได้มาร่วมแสดงความยินดี
่
เดี๋ยวเดี๋ยว
ด้วย
อันอันนี้เรื่องจริงปะ
อันนี้เรื่องจริงนางมี
เรื่องจริง
เออ
สัมภาษณ์อยู่เสียงสัมภาษณ์
นางหลับอยู
เอ่อแม่
นางตื่นไม่ทันตื่นไม่
เลิศ
เปิดแอร์ฉ่ำไปเลย
ไหว ใดๆลูกสาวสาวขวัญเขาไม่ซีเรียสนะคะเพราะว่าเดี๋ยวไปฉลองกันตอนหลังก็ได้อยู่บ้านเดียวกันเออที่สำคัญเนี่ยน้องขวัญยังย้ำชัดนะคะว่าถึงจะเป็นด็อกเตอร์แต่หัวใจยังโสดสนิทนะคะพี่
เออ
เอ้า
ถ้าเกิดว่าใครที่จะคิดมาจีบหนูเนี่ยง่ายๆเลยมั่นๆหน่อยกล้าๆหน่อยถึงจะพิชิตใจด็อกเตอร์ขวัญ อุษามณีคนนี้ได้โอ้โหทั้งหมดทั้งมวลจะเป็นยังไงไปฟังเสียงค่ะ
อย่างขวัญอะเราก็จะรู้ว่าคุณพ่อเราอะชอบอะไรสิ่งหนึ่งสิ่งเนี้ยที่เรารู้ว่าแบบคุณพ่อหนูชอบอยู่แล้วว่าอยากให้ลูกเรียนเรียนอะไรก็ได้เรียนให้สูงอะแล้ววันนี้หนูก็ทำจนแบบว่าเออเราคอมพลีทเราทำให้คุณพ่อได้แล้ว
ดีใจด้วยเนาะ แต่อย่างที่บอกการเมืองมันห่างไกลจากเรามากเนาะ
ใช่คือการเมืองขวัญยังไม่ได้คิดว่าเราจะต้องก้าวเข้าไปทำอะไร
ขวัญไม่ได้รักแค่โรงเรียนแล้วนะตำนาน ตอนนี้ขวัญรักอะไรแล้วคะตอนนี้
รักทุกคน
รักปริญญา
ใช่
แล้วปิดท้ายเลยที่บอกว่าบัณฑิตยังไม่มีแฟนนี่เรื่องจริง
ใช่เรื่องจริงใช่โสด
ถ้ามาจีบได้ต้องยังไงคะ
จีบได้แต่ต้องมั่นพอก็มันไม่มีใครมั่นพออ่ะอืม
แต่เซอร์ไพรส์กว่านั้นวันนี้แม่ไม่ตื่นมาเลย
ใช่แม่ไม่ตื่นแม่นอนเปิดแอร์ช่ำ
แม่เปิดแอร์ฉ่ำ
ไม่เป็นไร เดี๋ยวไปกินฉลองกันทีหลังก็ได้เออตำนานตอบคำถามโบ๊ะบ๊ะจริงๆนะคุณผู้ชมคะ
เออ ค่ะ
ส่วนผู้จัดคนดังคนนี้ค่ะพี่ก้องปิยะนี่บอกเลยปังไม่แพ้กันนะคะคว้าปริญญาดุษฎีบัณฑิตกิตติมศักดิ์จากคณะนิเทศศาสตร์ซึ่งก็มีเพื่อนพ้องพี่น้องในวงการบันเทิงรวมไปถึงพี่แจ๊กกะรีนของเรา
ค่ะ
เดินทางไปร่วมแสดงความยินดีกันเพียบแล้วก็มีดารารุ่นใหญ่หลายคนเลย
เออ ก็มาเออ
ท็อป
พี่ท็อปดารณีนุชพี่ผัดไทยพี่ปูปริศนาแล้วก็อีกมากมาย
เออ
ซึ่งพี่ก้องเนี่ยเปิดใจกับบันเทิงไทยรัฐนะคะว่าการคว้าด็อกเตอร์ในครั้งนี้เนี่ยทำให้เห็นเลยนะว่า ไม่มีคำว่าแก่เกินเรียนจริงๆอ่าอันนี้น้องๆจำไว้ก็ได้
ค่ะ
หากเรามีความตั้งใจมุ่งมั่นทำอะไรสักอย่างแบบจริงจัง
อืม
เชื่อเถอะว่าความสำเร็จไม่ไกลเกินเอื้อมแน่นอนพี่ก้องเขายังพูดติดตลกด้วยนะว่าโอ๊ยชีวิตพี่เนี่ยนะตอนนี้ก็เป็นด็อกเตอร์แล้วมีครบทุกอย่างแล้วเหลืออย่างเดียวเหลือแค่งานแต่งค่ะ
ค่ะ เออ
แต่ว่าตอนนี้ชีไม่มีแฟนก็เลยขอเป็นด็อกเตอร์ก้องปิยะสวยๆโสดๆไปก่อนนะจ๊ะน้องๆหนูๆเออ
ค่ะ ยินดีกับบัณฑิตทุกท่านด้วยนะคะรวมไปถึงน้องเทนนิส
ใช่ค่ะ อ่าคว้าปริญญาเหมือนกัน
อ๋อนะคะแชมป์โอลิมปิกก็คว้าที่นี่ด้วยด้วยเหมือนกันนะคะปริญญาจากที่นี่นะคะเอา
สุดยอดทุกคน